ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะโอเคนะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในแมพ Airplane Simulator กันนะวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องบินอีกเช่นเคยนะก็วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องบินในหนึ่งในเครื่องบินในอัปเดตใหม่อีกเช่นเคยนะก็ อัปเดตใหม่นะก็อย่างที่บอกก็คือเพิ่มเครื่องบินมา3ลำนะก็ตอนนี้จะมารีวิวเครื่องบินที่เป็นรุ่นน้องที่สุดของอัปเดตนี้กันนะก็คือเป็นเครื่องบินที่ ทั้งรุ่นน้องทั้งราคาแล้วก็รุ่นน้องทั้งเขาเรียกว่าขนาดเครื่องนะแต่ว่า เขาเรียกว่าความเร็วนี่คือไม่ค่อยรุ่นน้องเลยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าเราจะรีวิวอะไรกันในวันนี้นะก็อย่างตามปกคลิปเลยนะฮะก็แน่นอนนะวันนี้จะมารีวิวตัวของMilitary นะแล้วก็นี่ฮะวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องบิน F5E Tiger 2 กันนะฮะก็เป็นเครื่องบิน F5 จากสหรัฐนะก็เป็นประมาณนี้นะก็ มาดูกันก่อนเลยนะราคานะอยู่ที่ 450,000 นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะฮะซึ่งขนาดเครื่องของ F5 นี่ค่อนข้างจะเล็กเลยนะถ้าเกิดเราเสกมานะโอเคนะก็ stat ฮะก็ความเร็วก็อยู่ประมาณปานกลางนะแล้วก็ รางวัลที่ได้จากการขับนะต่อ 40 วิก็คือได้ 117 นะฮะแล้วก็1ที่นั่งนะฮะสำหรับเครื่องบินนี้โอเคนะเดี๋ยวเราเสกมาให้ดูกันเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะ โอเคนะแล้วก็เสกเครื่องบินมาเรียบร้อยนะก็หน้าตาของ F5 ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเอาจริงมันถือว่าเล็กมากๆเลยนะสำหรับ F5 นะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะโอเคนะนี่ฮะก็ ถ้าเกิดแต่คุณดูรีวิวบ่อยๆจะพบว่ามันเล็กมากๆเลยนะคือปกติตัวคนเล่นนี่ไม่ควรจะใหญ่ขนาดนี้นะฮะแต่ว่าก็ประมาณนี้เลยฮะเป็นเครื่องบินเบานะ สำหรับ F5 นะโดยโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่า ค่อนข้างจะสวยเลยนะสำหรับโมเดลของ F5 นะก็ถือว่าค่อนข้างเล็กมากๆเลยนะโอเคนะก็เดี๋ยวเรามาดูที่ห้องคนขับกันนะฮะโอเคนะห้องคนขับของ F5 นะก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะอันนี้คนนี้เขาอะไรของเขาเนี่ย F Sim Shot ไม่แน่ใจโอเคช่างเขานะก็ หน้าตาของ F5 นะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับห้องคนขับนะก็ถือว่าไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ มีพวกเรียกว่าจออะไรพวกนี้ตามปกตินะแล้วก็มีคันบังคับอยู่ตรงกลางฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเรามาเล่าประวัติกันก่อนฮะ F5 นะเป็นเครื่องบินจากบริษัท Northrop Grumman นะฮะก็เป็นเครื่องบินขับไล่ของอเมริกานะผลิตเมื่อคศ 1962 นะก็ ค่อนข้างนานแล้วเนี่ยอยู่มาประมาณ 60 ปีนะแล้วก็ โดยบริษัท Northrop Grumman ตามที่บอกนะแล้วก็ มีประจำการอยู่ในหลายก็เรียกว่าในหลายที่โอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะก็เป็นเครื่องบินที่อเมริกาผลิตเองนะฮะ แล้วก็ กองทัพไทยก็มีด้วยนะสำหรับเครื่องบินลำนี้นะ F5 แต่ว่าอ้าวขายไปแล้วโอเคนะก็ F5 ของไทยก็จะเป็นคนละรุ่นกันนะนี่เป็น F5E นะของไทยเป็น F5TH มั้งนะผมไม่แน่ใจนะก็คนละรุ่นกันนะฮะก็เป็นประมาณนี้นะก็คือเป็นเครื่องบินอเมริกาผลิตเองนะผลิตใน ประมาณ 60 ปีที่แล้วนะก็เรียกว่าเป็นเครื่องบินที่แถวๆสงครามเวียดนามเลยก็ว่าได้นะฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้นะก็เคยออกปฏิบัติการจริงมาหลายรอบแล้วนะสำหรับ F5 นะฮะโอเคแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับโมเดลที่บอกไปแล้วก็ หลาย ๆ อย่างนะโอเคนะก็เดี๋ยวเราจะเริ่มเขาเรียกว่าขับกันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูความเล็กของ F5 ก่อนนะสำหรับใครเผื่อใครไม่รู้นะเดี๋ยวผมเอาเครื่องบินที่แบบมันค่อนข้างใหญ่มาให้ดูก่อนนะแต่ว่าเป็น fighter jet อะ เอา Eurofighter เลยไหมโอเคนะเอา Eurofighter มา ตัวออกมานะฮะโอเคนะคุณจะสังเกตได้ว่าตัวของคนเล่นนะมันค่อนข้างจะเล็กมากๆเลยนะอันนี้ดูมุมนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเสก F5 มาให้ดูนะฮะโอเคนะก็ F5 นะฮะจะสังเกตได้ว่ามันคนละขนาดกันเลยนะก็คือแบบว่า F5 ค่อนข้างจะเล็กมากๆนะก็ เป็นประมาณนี้นะก็คือเป็นเครื่องบินที่ค่อนข้างก็เรียกว่าขนาดเล็กพอสมควรเลยนะก็คือ fighter jet ที่ถูกกว่านี้เผลอๆใหญ่กว่านะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะ เขาเรียกว่าเริ่มไปที่รันเวย์กันเลยนะฮะซึ่งความเร็วต่ำที่สุดของ F5 ก่อน Take Off นะก็จะอยู่ประมาณ 90 นอตนะสามารถวิ่งบนพื้นได้ประมาณ 90 นอตนะก่อนที่จะบินขึ้นนะโอเคนะก็เดี๋ยวเราขึ้นรันเวย์ไปก่อนนะฮะโอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ F5 ก็มาดูโมเดลอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคนะก็ เป็นเครื่องบินที่มี2ไอพ่นนะก็มันเป็นเครื่องบินเครื่องยนต์เจ็ตนะก็ใช้2เครื่องยนต์ฮะก็เป็นประมาณนี้แล้วก็ห้องขับก็ประมาณนี้นะถือว่าทัศนวิสัยค่อนข้างจะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะก็ถือแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีอยู่นะไม่ดีแล้ว ข้างหลังนี่คือแทบจะปิดหมดเลยนะ โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม take off กันเลยนะฮะก็ความเร็วต่ำสุดอย่างที่บอกนะประมาณ 90 นอตนะเป็นความเร็วต่ำที่สุดในการบินเขานะโอเคนะก็เดี๋ยวเราเร่งเครื่องเลยนะฮะ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ็ตข้างหลังเขานะถือว่าเท่นะฮะโอเคนะก็บินขึ้นมาเลยนะฮะ เก็บล้อนะฮะ โอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ F5 เลยเดี๋ยวเรารอเขาเรียกว่าเครื่องบินนี้เร่งความเร็วก่อนนะฮะ เครื่องยนต์ประมาณนี้แล้วก็โมเดลเป็นประมาณนี้เลยนะถือว่าค่อนข้างจะสวยพอสมควรนะสำหรับ F5 ผมค่อนข้างชอบนะสำหรับเครื่องบินลำนี้นะเป็นเครื่องบินของที่มีในกองทัพอากาศไทยนะถือว่าค่อนข้างเท่มากเลยนะผมรอคนสร้างอยู่นะว่าเมื่อไหร่เขาจะเพิ่มกิเพชมานะผมชอบมากเลย โอเคนะก็เป็นประมาณนี้นะมุมมองในห้องคนขับนะแล้วก็ความคล่องตัวนะฮะก็ตามภาษา fighter jet นะฮะก็คือค่อนข้างจะคล่องตัวเหมือนเดิมนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็หมุนตัวอะไรได้นะฮะ โอเคนะก็มาดูความเร็วสูงสุดเขานะฮะก็ดูข้างบนนะฮะก็ความเร็วสูงสุดนะจะอยู่ประมาณ 917 นอตนะฮะอย่างที่บอกนะนอตก็คือต้องเอาไปคูณ 1.8 นะจะกลายเป็นความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะก็ความเร็วสูงสุดของเครื่องบินลำนี้คืออยู่ที่ 917 นอตนะฮะแล้วก็เป็นประมาณนี้นะก็ค่อนข้างจะไม่ได้แรงมากแต่ก็ไม่ได้ช้าเกินไปนะในเขาเรียกว่าราคา ในราคา 450,000 นะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะโอเคนะเดี๋ยวเราจะเร่งเรียกว่าไปที่เพดานสูงสุดกันเลยนะว่ามาดูกันนะว่าจะบินที่สูงสุดแค่ไหนนะฮะ โอเคนะมาถึงเขาเรียกว่าความสูงสูงสุดของ F5 กันแล้วนะฮะก็ความสูงสูงสุดนะจะอยู่ประมาณ 48,000 ฟุตนะฮะก็ 48,000 ฟุตหรือฟีตไม่แน่ใจก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าเกือบเกือบ 50,000 ฟุตนะก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะสำหรับเครื่องบินในราคานี้นะแล้วก็ความเร็วนะฮะ 917 นอตเป็นประมาณนี้แล้วก็โมเดลนะฮะก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นลำเล็กๆนะสำหรับ F5 นะฮะแต่ว่าค่อนข้างแรงเลยนะ โอเคนะก็ห้องคนขับก็ตามที่เห็นนะประมาณนี้เลย ก็เป็นห้องคนขับที่ค่อนข้างจะ ทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนิดหน่อยนะแต่ว่าก็โดยรวมก็ถือว่าได้อยู่นะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้สำหรับเขาเรียกว่าการรีวิว F5 นะก็โดยรวมก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไปส่งของให้ดูกันนะเดี๋ยวเราพุ่งลงไปเลยนะก็มาดูความคล่องตัวของเขาก่อนนะก็ นะก็ค่อนข้างจะหมุนตัวเร็วในระดับหนึ่งนะผมลืมเปิดเอฟเฟกต์สูงเลยนะมันทำให้มัน lag นะโอเคนะก็ความเร็วหมุนก็จะเป็นประมาณนี้นะก็ระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ความเร็วยกตัว ก็ ใช้ได้แล้วก็ความเร็วกดก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการเปิดโหมด advance นะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับของกันสักครู่หนึ่งฮะโอเคนะเดี๋ยวเลือกภารกิจก่อนนะเราจะลองขนคนก่อนแล้วกันนะมาดูนะฮะว่า F5 ขนคนได้หรือเปล่านะฮะโอเคนะ no passenger capacity นะก็คือ F5 ไม่สามารถขนผู้โดยสารได้นะเป็นประมาณนี้นะก็เหมือนเดิมนะก็ไปขนของเช่นเคยนะ cancel ขนผู้โดยสารไปนะไปขนของกันฮะมาไปที่ปราสาทนี้แล้วกันฮะโอเคนะเดี๋ยวเราไปรับของสักครู่หนึ่งฮะโอเคนะก็รับของมาเรียบร้อยนะไปที่ แล้วก็ปราสาทนะฮะระยะทาง 17 ไมล์นะฮะ โอเคนะก็ take off มานะก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะสำหรับเขาเรียกว่าความเร็วในการ take off นะฮะ โอเคนะก็เดี๋ยวเราจะไปสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราก็เร่งภาพไปเลยนะฮะ โอเคนะก็มาถึงเรียบร้อยนะก็อีก3ไมล์นะโอเคนะก็เดี๋ยวเราเร่งเดี๋ยวเราหยุดเครื่องเลยนะก็ค่อนข้างจะเร็วเลยนะสำหรับความเร็วในการหยุดเครื่องของเขานะก็ความอัตราการเร่งก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่ได้แย่นะก็ราคาไปแค่400,000เองฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราลงมานะฮะ เหมือนจะเลยรันเวย์ โอเคแล้วก็เรียบร้อย ลงมาแบบสวยๆนะฮะแล้วก็ส่งของเสร็จเรียบร้อยฮะโอเคแล้วก็เป็นประมาณนี้สำหรับ F5 นะฮะก็เป็นเครื่องบินหรือว่าไซส์เล็กนะฮะก็เป็นเครื่องบินถูกสุดในอัปเดตนี้เลยนะก็โดยรวมก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะก็คือเป็นลำเล็กๆนะแล้วก็ค่อนข้างจะคล่องตัวนะฮะแล้วก็ความเร็วก็ถือว่าตามราคานะก็ถือว่ายังได้อยู่แหละแล้วก็มีเขาเรียกว่า2เครื่องยนต์นะก็ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะแล้วก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับ F5E Tiger 2 ของ อัปเดตนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะผมก็ชอบพอสมควรสำหรับเครื่องบิน F5 นะฮะโอเคแล้วก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะมาเขาเรียกว่ารีวิว F5 กันนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้นะก็ขอลาไปก่อนนะกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ